สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ผลงาน ของไอ้ kf31 นะครับที่เกิดอยู่บ้าน ผมนะครับเป็นบ้านไอ้จานนะครับเป็นหมู่6บ้านจานตำบลทับยี่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะเป็น อยู่บ้านผมเองเลยนะครับเป็นผลงาน KF ที่ออกได้3มื้อแล้วนะครับเนี่ย ก็ผมจะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับว่าผลงาน ไอ้ของ kf31 ตัวนี้มันจะออกมาเป็นแบบใดนะครับเพราะว่าแม่เขานี่เป็น ลูกผสมซาโลเล่นะครับเป็นเลือดซาโลเล่เลือด50นะครับเนาะเพราะว่า และ ว่ามันบ่อันนี้บ่ค่อยเห็นนะครับที่ผลงานกับ KF ไอ้ที่เป็นลูกผสมซาโลเล่เลือด50นะครับเอาสิมาถ่ายให้พ่อพี่น้องผู้ เพราะว่าลางเทื่อบางคนเพิ่นอาจสิสมซาโลเล่ไว้คือกันนะครับถ้าอยากเห็นว่า เอา KF ที่เป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับเป็นงัวนอกนะครับใส่กับไอ้ซาโลเล่แล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะใดนะครับเนาะเอาเราจะพาพี่พน้องมาเบิ่งเลยนะครับเป็นงัวของ อดีตไอ้ พ่อเพิ่นเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นพ่อใหญ่ท่องจันทร์มหามัดนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้เป็นงัวของลูกสาวเพิ่นนะครับ ลูกสาวเพิ่นก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยกันนะครับเป็นนางไอ้มารีนาวิเศษวงศานะครับ แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นคอกงัวนมครับนี่เพิ่นเลี้ยงงัวนมนะครับกิจการเพิ่นเฮ็ดงัวนม ซุมื้อนี้เพิ่นก็เซาเฮ็ดงัวนมแล้วนะครับเป็นไอ้เลี้ยงงัวเนื้ออย่างเดียว แต่ก่อนเฮ็ดงัวเนื้อกับงัวนมคู่กันนะครับคือเน้นงัวนมนะครับงัวเนื้อเนี่ยบ่หลาย ก็ซุมื้อนี้ก็เพิ่นก็ เฮ็ดเป็นงัวเนื้อนะครับก็คือลูกผสมไทยบราห์มัน หรือ ส่วนมากก็เป็นไทย แล้วก็บราห์มันแน่นะครับแต่ว่าเพิ่นก็ผสมเอานะครับผสมพัฒนาไปเรื่อยๆนี่คือรุ่น <laughs> ลูกรุ่นหลานไปแม่เฒ่าๆเพิ่นก็ขายออกไปก็หลายนะครับเนาะ ขายออกไปหลายแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งพูนครับเห็นอยู่ไกลๆพุ่นว่ามันต้นนั้นแหละครับเดี๋ยว เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ มาวาง บ้านนี่ เดี๋ยว หัว โอ้ยเดี๋ยวออกต้องออกไปทางพุ่นเด้อนี่เด้อ นี่ครับนี่แม่เพิ่นนะครับเนาะนี่ครับผลงาน KF31 นะครับกับแม่ ลูกผสมซาโลเล่นะครับเลือด50นะครับหูนี่ออกคือแม่เลยแพ้แวเลย แต่ว่าสีนี่ โอ้นะครับสีไปทางพอเลยนะครับเนาะ แดง หน้าสีแดงเลยนะครับตัวนี้ บ่น่าถอดนะครับเนาะ เบิ่งแม่เพิ่นอ้วนดีนะครับนี่คือ KF ใส่กับซาโลเล่เลือด50นะครับเด้อนี่แม่เพิ่น ไอ้ย่ายเขาก็จะเป็นงัวไทยนะครับไทยบราห์มันโตบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าซาโลเล่ตัวนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้ลูกโครงสร้างใหญ่ดีอยู่นะครับ เพิ่นก็มาใส่ไอ้บราห์มันเข้าไปนะครับเป็น ใส่ KF31 นะครับเนาะ ของ TJ เกาฟาร์มนะครับโอ้ แดงจนเหลี่ยมเงียบๆเลยครับนี่ ผมว่าบ่น่าถอดเนาะครับเนาะเบิ่ง เพราะว่า คลิปหูมันบ่ชัดเจนปานใดนะครับมันน่าสิแดงไปเลยนะครับงัวแม่ไอ้งัวเถิกเป็นตัวเถิกนะครับเด้อออกมาเป็นตัวเถิก ออกได้3มื้อนี้ล่ะนะครับตามที่ผมเห็นเพิ่นลงเฟซอยู่นะครับเนาะ ก็ ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือใส่ไอ้บามันเพิ่นว่าอันใส่ซาโรเล่ไปอีกยานมันอัน บางเทื่อ เพิ่นเคยเห็นบางตัวมันหอบเพิ่นว่าเลือด7ไอ้เลือด75มันก็ คือมันฮ้อนเพิ่นน่ะ มันหอบมันบ่ค่อยอันนี้ ใหญ่เพิ่นว่านะครับเนาะเพิ่นก็เลยใส่เอาบามันใส่กลับคืนมาเนาะครับเนาะ ก็ได้คือกันเนาะครับพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวที่เป็นลูกผสมซาโลเล่ ก็ พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะหาสิใส่ไปอีกเป็นสั้นที่2สั้นที่3ก็ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่ามันก็เป็นบางโตดอกเพิ่นว่าอันบางโตมันก็หอบเนาะครับพวก F2 นี่พวกเลือด7 75ซาโลเล่นี่ ถามคุณแม่ในบ้านไร่แสงดาวที่เพิ่นเลี้ยงซาโลเล่หลายๆนี่เนาะครับเพิ่นว่า บางตัวก็หอบแต่บางตัวก็บ่เป็นหยังเนาะครับส่วนมากบ่ค่อยเป็นหยังดอกเลือด75แต่ว่าหัน F3 คือ 87.5 ยังขึ้นไปเนี่ยมัน บ่ค่อยไหวเนาะครับแถวๆบ้านผมแถวสุรินทร์นี่มันอากาศมันร้อนเนาะครับ โอ้ย่างตกไกลแล้วบัดนี้ บ่กล้าเข้าไปท้ายดอกเด้อนี่เด้อ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มีซาโลเล่เลือด50ลองๆ หาพอพันธุ์บามันแดงๆงามๆใส่บางตัวก็ได้เนาะครับเนาะ หรือสิเป็น kf31 นี่ก็ได้นะครับหันมันมีนี่นะครับแต่ซุมื้อนี้ก็น่าสิมีทั่วเนาะครับเพราะว่าเป็นพอพันธุ์ที่ ก็ดังอยู่นะครับเนาะอาจสิเป็นดับต้นๆของ <laughs> แถวๆอีสานเฮานี่แหละเนาะครับเนาะ คู่ๆกับ CY หรือว่าพวก โอ้หลายตัวอยู่จำชื่อบ่ได้เนาะครับหลายตัวเนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นซาโลเล่คือกันเนาะครับ ซาโลเล่ ตัวนี้เพิ่นกับนี่แม่เพิ่นบ่นะครับ ผสมกับแม่ไทยดำๆนะครับ เพิ่นส่วนมากเพิ่นเลี้ยงไอ้ ผสมซาโลเล่เนาะครับส่วนมาก คอกนี่เพิ่น โอ้ยมันจะเข้ากล้องเด้ เดี๋ยว เดี๋ยวสินำไปถ่าย ตรงเพิ่นก่อนโอ้ยอย่าเอาดังมาดมกล้องกันแม่ล่ะ นะครับ โอ้หาวดีดากดีดก้นอ่ะ ก็โตก็สิ บ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าตามแม่เขาเนาะแม่เขาสูงประมาณ120บวกแน่นะครับเนาะ120บวก น้ำหนักก็ประมาณจัก350กิโลได้เนาะครับประมาณนั้นนะครับเนาะ เบิ่งครับ ปกติเลือดเล่มันสิแห้งเด้ครับใส่พันธุ์อื่นเข้าไปส่วนมากมันออกเล่เด้ ผมก็แปลกอยู่ว่าเอ๊ะตัวนี้มันคือออกมาทางเป็นบามันเลยเนาะครับเนาะสีนี่ออกมาทางบามันเลยเนาะครับ ปกติเลือดไอ้เล่เลือด50นี่ ขนาดว่าไทยน้ำบานน้ำทงเซิงของคุณแม่นนี่ออกมายังเป็นออกเป็นเล่เลยเนาะครับลักษณะเล่เลย แต่ว่าดังก็สิบ่หนักแห้งเนาะครับคนก็สิบ่ยาวแห้งปานใด พวกเลือด25เล่มันออกเล่แต่ว่าตัวนี้ผมก็แปลกอยู่ว่ามันคือออก ออกมาทางบราห์มันหลายเนาะครับออกขนก็บ่ยาว ดังก็ดำสนิทเลยเนาะครับเนาะ ก็แปลกๆอยู่นะครับผมเอาเลยไปมาถ่ายพ่อพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะก็ เพื่อผู้ใดที่สมเล่ไว้หรือว่าผู้ที่ตัดสินใจอยากผสมเนาะครับอยากลองเบิ่งเนาะครับ บ่ไปทางแบบเป็นงัวเมืองหนาวหลายเนาะครับเนาะอยากกลับไปเมืองร้อนแน่เนาะครับเพื่ออาจสิเลี้ยงง่ายก่อนกันหรือว่า โครงสร้าง อาจสิใหญ่ก่อนจังซี่เนาะครับก็เอาพิจารณาเบิ่งเนาะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวเนาะครับ เอามื้อนี้มาถ่ายให้เบิ่งนะครับเป็นผลงานของ kf31 กับแม่ซาโลเล่ ก็เป็นของผู้ใหญ่บ้านเนาะครับผู้ใหญ่ มารีนาวิเศษวงศาเนาะครับแต่ส่วนมากพี่สาวเพิ่นเป็นคนเลี้ยงเนาะครับคอกนี่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นแบบขังคอกเด้อครับเด้อ เบิ่งเพิ่นปล่อยอยู่นำกันเพราะมันเป็นคอกงัวนมเก่าเนาะครับเนาะเพิ่นก็พื้นที่เพิ่นหลายๆ เพิ่นก็ปล่อยนี่ล่ะ5-6 โตวนี่ล่ะ แล้วก็ให้กินอาหารข้น เช้าแลงอันช่วงใดอันหญ้าบ่หลายเนาะครับเพิ่นก็ให้แล้วก็ให้กินเฟียงเนาะครับ อันช่วงใดมีหญ้าเพิ่นก็บ่ค่อยให้กินอาหารข้นเนาะครับเพิ่นให้กินได้หญ้าคือกัน ก็เลี้ยงสมๆกันไปเนาะครับระหว่างกินอาหารข้นกับหญ้าเนาะครับ เพิ่นก็อัดเฟียงไว้นำเนาะครับเพิ่นสิบ่ปล่อยออกไป เลี้ยงเป็นไร่ทุ่งเลยนะครับเพิ่นค้างคอกตลอดงัวอยู่นี่งัวเพิ่นก็อ้วนดีเนาะครับอ้วนดีสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ อันแม่นเพิ่นเจ้าของเพิ่นอยู่ก็สิถามให้ <laughs> ดอกว่าเพิ่นเลี้ยง เพิ่นแบบใส่ อาหารข้นแต่ละมื้อนี่ยังเพิ่นเบิดหลายปานใดเนาะครับ แต่เบิ่งลักษณะแล้วก็สิบ่น่าหลายปานใดเพราะว่างัวเพิ่น ก็บ่ถึงขนาดอ้วนแฮงเนาะครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะเพราะว่ามันสิยามมันยาวเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นำนะครับเด้อช่องบ้านไอตะวัน เพื่อผู้ ผสมไว้อยากเห็นอยากพ้อเนาะครับอยากว่าไอ้ผลงานของ kf31 กับแม่ที่เป็นลูกซาโลเล่นี่มันเป็น แบบใดนะครับเอาก็เลยนำมาถ่ายให้เบิ่งนะครับพ่อพี่น้อง ผู้ที่รับติดตามช่องอยู่ก็ได้นะครับเนาะก็เอา ผู้ใดบ่ทันติดตามก็กดติดตามให้นำนะครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้เฮ็ดช่องนะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ